การดำเนินการฝึกทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลัดที่ หนึ่ง ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธได้จัดตั้งหน่วยฝึกทหารใหม่จำนวน สาม หน่วยฝึก การดำเนินการก่อนการฝึกทหารใหม่ หน่วยฝึกทหารใหม่จะทำการคัดเลือกกำลังพลหน่วยฝึกตั้งแต่ผู้ฝึก ผู้ช่วยผู้ฝึก ครูนายสิบและครูทหารใหม่ที่มีความเป็นผู้นำ มีประสบการณ์ เชื่อถือได้ มีการตรวจคัดกรอง ภาวะ สุขภาพจิตและยาเสพติด พร้อมทั้งฝึกอบรม ให้มีความพร้อมสำหรับการฝึกทหารใหม่ และให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาทุกระดับ เมื่อได้กำลังพลหน่วยฝึกที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว ได้ดำเนินการฝึกครูทหารใหม่ ตามหลักสูตรการฝึกครูทหารใหม่ เพื่อทบทวน และฝึกวิชาทหาร พร้อมทั้งได้เตรียมการ ในส่วนของอาคารสถานที่ สนามฝึก เครื่องช่วยฝึก โรงนอน ห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งได้ติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดสำหรับการป้องกันและตรวจสอบการกระทำผิด หรืออุบัติเหตุจากการฝึก พร้อมทั้งได้มีการมอบนโยบายและแนวทางการฝึกทหารใหม่ โดยให้แต่ละหน่วยฝึกทำการฝึกจากเบาไปหาหนักการลงโทษลงทัณฑ์ให้เป็นไปตามแบบธรรมเนียมทหารและพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย การดูแลสวัสดิการของทหารใหม่ให้เปรียบเสมือนเป็นน้องคนสุดท้องหรือญาติคนหนึ่งในครอบครัว รวมถึงการป้องกันอันตรายจากโรคลมร้อนตลอดจนมาตรการส่งป่วยฉุกเฉินเพื่อให้การฝึกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและไม่ให้เกิดเหตุสูญเสียจากการฝึก การดำเนินการฝึกทหารใหม่เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินกรรมวิธีรับทหารใหม่จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นาย โดยมีผู้บังคับบัญชาของหน่วยได้มีการตรวจเยี่ยมพบปะและให้กำลังใจทหารใหม่และญาติของทหารใหม่ ณ อาคารพัสนยงพินโย ซึ่งในผลัดนี้กองพันระวังป้องกันได้ฝากฝึกทหารใหม่จำนวน ยี่สิบแปด นาย รวมทั้งหมดจำนวน สามร้อยเจ็ด นาย ได้ดำเนินกรรมวิธีรับทหารใหม่ตามขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนการถ่ายรูปก่อนเป็นทหาร การประเมินคัดกรองโรคต่างๆ การทำประวัติกรอกข้อมูลส่วนตัว การฝากสิ่งของมีค่าสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว และเอกสารสำคัญ การแจกจ่ายเครื่องแต่งกายของใช้ส่วนตัว การตัดผม การถ่ายรูปเมื่อเป็นทหาร การตรวจหาสารเสพติด และการจัดเข้าที่พักสำหรับการฝึกทหารใหม่ โดยใช้ระเบียบและหลักสูตรการฝึกทหารใหม่เบื้องต้นทั่วไป และจะเริ่มดำเนินการฝึกตามตารางการฝึกตั้งแต่ ห้า พฤษภาคม จนถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านสวัสดิการของหน่วยฝึกได้กระทำพิธีต้อนรับทหารใหม่เพื่อเป็นการให้เกียรติและพบปะให้กำลังใจแก่ทหารใหม่จัดให้มีการเยี่ยมญาติทหารใหม่หลังจากจบการฝึกในสัปดาห์ที่สองเพื่อคลายความเป็นห่วงความคิดถึงและเพิ่มขวัญกำลังใจในการฝึกลดการหนีทหารในห้วงการฝึกได้มีการติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมบนโรงนอนเพื่อลดอุณหภูมิและให้อากาศหมุนเวียนถ่ายเทได้ดีขึ้นในวันที่มีอากาศร้อนการประเมินผลการฝึกโดยจะทำการตรวจสอบการฝึกหลังจากจบการฝึกและรายงานผลให้กับผู้บังคับบัญชาทราบต่อไปผลการดำเนินงานด้านการขายผลิตภัณฑ์ปืนเล็กยาวขนาด เก้า มิลลิเมตร ความยาวลำกล้อง สิบจุดห้า นิ้ว ตามที่ได้ดำเนินโครงการผลิตปืนเล็กยาวขนาด เก้า มิลลิเมตร ให้กับส่วนราชการจำนวน สี่สิบ กระบอก ปัจจุบันได้ดำเนินการส่งมอบให้กับส่วนราชการไว้ใช้ในราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้มีการอบรมก่อนการใช้งาน การยิงทดสอบอาวุธปืน และการปรนนิบัติบำรุง โดยได้รับเสียงตอบรับจากผู้ใช้งานเป็นอย่างดี
จากที่ได้สัมผัสปืนนินเก้ามันเป็นขนาดเล็กคล่องแคล่วว่องไวครับสามารถป้องกันตัวได้ในการลาดตระเวนของเราสมรรถนะที่แตกต่างกันตอนนี้ก็ลองยิงไปแล้วครับประมาณห้าสิบนัดนะครับห้าสิบนัดก็ไม่ขัดลำกล้องใช้งานได้ตามปกติครับ
ก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายค่ะสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่เคยยิงปืน ถ้าได้ลองอบรมหรือว่าลองใช้ครั้งแรกก็จับได้จับถนัดมืออยู่ค่ะ แล้วก็เรื่องแรงตอนยิงแรงอัดที่เข้าที่ตัวค่ะ ปกติปืนมันจะค่อนข้างดีด แต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ได้ดีดค่ะ แล้วก็ใช้งานง่าย
ปัจจุบันอยู่ระหว่างการผลิตปืนเล็กยาวขนาด เก้า มิลลิเมตร จำนวน สี่ร้อย กระบอก จาก แปดร้อยสามสิบห้า กระบอก สำรองไว้เพื่อขาย ซึ่งมีแผนส่งมอบในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป การลองใช้งานปืนเล็กยาวขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ตามที่ท่านปลัดกระทรวงกลาโหม มีดำริให้แจกจ่ายปืนเล็กยาว ขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ให้กับเหล่าทัพ สำหรับการลองใช้งาน ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ขอสรุปผลการลองใช้งาน เพื่อกรุณาทราบดังนี้
ในส่วนของผู้ตรวจการหน้านะครับของร้อยปืนใหญ่สนาม ก็คิดว่ามีความจำเป็นและก็เหมาะสมที่จะใช้ปืนปืนเล็กยาว ห้าจุดห้าหก นะครับ ซึ่งตัวปืนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสั้นกระทัดรัดนะครับ เพราะเนื่องจากการปฏิบัติงานของผู้ตรวจการหน้าเนี่ยจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นนะครับในการปฏิบัติงานนะครับ
สามารถปรับยืดหดได้ การถอดซองครับในกรณีที่เป็น emergency reload ที่จะต้องกดไวครับผมว่าดีเหมือนกันเพราะว่ากดปุ๊บขนาดเป็นแค่โพลิเมอร์ก็สามารถเด้งออกได้ตัวตัวของเขาเองได้
ตัวครับคือจับกระชับง่ายครับ เวลาวิ่งเวลาเดินเนี่ย มันไม่รุงรังไม่เทอะทะผมว่าตัวเนี้ยแม่นมากครับ
ตัวนี้มีความกระทัดรัดมีความคล่องตัว เรื่องการกดพลังนะครับ ก็จะมีทางด้านซ้ายและทางด้านขวาครับแรง recoil นะครับ ซึ่งน้อยมากนะครับ
ถ้าเกิดกองทัพบกนะครับมีโอกาสได้บรรจุปืนนี้เข้าในหน่วยที่หน่วยใช้นะครับ รุ่นตัว สิบ นิ้วเนี่ยหน่วยใช้ที่คาดว่าเหมาะเหมาะสมนะครับ ก็จะเป็นหน่วยพวก อ่าพวกลาบยานเกราะเบาหรือว่าลาบส่งทางอากาศอะไรประมาณนี้ครับผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะ
โดยหน่วยจะติดตามผลการลองใช้งานอีกครั้ง สิ้นสุดการลองใช้งาน ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาและปรับปรุงปืนเล็กยาว ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ให้ตรงกับความต้องการของหน่วยใช้ต่อไป